อาหารการตากแดดการทำดีท็อกซ์นะครับระบบขับถ่ายการนอนหลับการภูมิต้านทานอะไรทุกอย่างมันมีความสัมพันธ์ทั้งหมดถ้าภูมิเราดีอาหารเรากินเราดีมันหายได้แน่นอนนะครับ
คุณอมราบอกว่ากินวิตามินซีของเราดีจังเลย
อืม
ผมอยากบอกว่าวิตามินซีผมเนี่ย ผมใส่ใจมากเลยอะวิตามินซีของผมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกรดวิตามินซีอะมันเป็นวิตามินซีที่ได้จากธรรมชาติอะมันได้มาจากไอตัว
ครับ อืม อืม
เกากี้อะ
ครับเชอร์รี่
มันได้มาจากไอทับ เชอรี่มันได้จากทับทิมอะมันได้จากมะเขือเทศ
อืม
มันเลยมีความเป็นธรรมชาติพอดีเนี่ย
ครับ
ผมมีผู้ป่วยท่านหนึ่ง ที่ชอบซื้อวิตามินซีไปกินของยี่ห้อดังๆพอดีเนี่ยไอ้วิตามินซียี่ห้อนั้นเนี่ยมันหมดพอดีไปเจอ PC ของผมเนี่ยที่อยู่ร้านขายยา
ครับ อืม
PC ผมบอกทำไมไม่เอาวิตามินซีตัวนี้ไปกินน่ะ
ครับ อืม
บอกวิตามินซีคุณดีจริงเหรอ เขากินของเขากินยี่ห้อดังตัวเนี้ยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันยี่ห้อมาจากต่างประเทศ
อืม
แล้วก็กินของยี่ห้อผม
ครับ
เขาเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไม่มีเชื้อรา มีเชื้อรา
ที่มือที่เล็บ
ที่เล็บของเขา เขากินวิตามินซีไปตลอดไม่หายเขาไปกินตัวเนี้ยเขาตกใจฮะกินไปแค่ครึ่งเดือนนะบอกเชื้อราหายไปอ่ะ แล้วเขาก็กลับไปกินวิตามินซียี่ห้อเดิมมันมาอีกแล้วอ่ะว่ากลับกินของผมมันหายเขามาถามที่บริษัทว่าทำไมมันหายไปได้ของผมเป็นธรรมชาติครับ
อืม อืม ครับ อืม แล้วยังไม่พอครับพี่รุธใส่ตัวอัลฟาไลโปอิกเข้าไปอีก นะครับ
โอ้โหอัลฟาไลโปอิกเดี๋ยวคุยอัลฟาไลโปอิกให้ฟังอัลฟาไลโปอิกเนี่ยสุดยอดมาก
ครับ
อัลฟาไลโปอิกเกิดจากไอตัวคาราฟันเฟอร์ของโมเลกุลจับกับกรดไขมันสายกลางนี่คือโครงสร้างทางเคมีมัน
อืม
ไอ้กรดอัลฟาไลโปอิกเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรครับโดยปกติแล้ววิตามินซีเนี่ยมันละลายได้ในน้ำมันต้านอนุมูลอิสระที่เป็นในรูปแบบน้ำ ถ้าวิตามิน
ครับ
E นะฮะ A D E K พวกเนี้ยมันละลายได้น้ำมัน แต่ไอตัวอัลฟาไลโปอิกเนี่ยมันสามารถละลายได้ในน้ำและก็ในน้ำมัน
อืม
แล้วหัวใจมันสำคัญก็มาอย่างนี้วิตามินซีวิตามินอีวิตามินทุกชนิดกินเข้าไปแล้วไปสู้กับอนุมูลอิสระ ผมพูดแบบ ภาพแบบชาวบ้านแล้วกัน สู้แล้วเกิดอาการตายไปทั้งสองฝ่ายไม่ว่าฝ่ายอนุมูลอิสระกับฝ่ายต้านอนุมูลอิสระแต่ไออัลฟาไลโปอิกตัวเนี้ยมันเป็นสามารถปลุกชีพไอตัว
ครับ ครับ
ที่ตายแล้วฝ่ายต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีวิตามินอีทั้งหมดให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาต่อต้านได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่คือคุณสมบัติในการทำให้วิตามินซีสามารถกลับมาทำงานได้แรงขึ้น นี่คือหัวใจของมันครับ
ครับ